ทุกคน โอ้โห ดูห้องสิ Retro Box เลิศมาก มีสระว่ายน้ำทุกคนอยู่ด้านหลังห้องค่ะ ดูสิทุกคน ว้ายตายแล้วทุกคน คือจะมีสักกี่ที่ที่เรารู้สึกว่าเราต้องกรี๊ดอ่ะนะฮะ เมื่อวันซืนเมื่อวันก่อนนู้นไปรีสอร์ทคลองสวนพลูมาก็กรี๊ดไปแล้วนั่นอลังการมาก อยากให้ทุกคนในโลกนี้ได้ไป และนี่ก็เหมือนกัน Retro Box ก็อยากให้ทุกคนในโลกเนี่ยได้มาทุกคนเนี่ย ดูสิทุกคน นี่ ถ่ายแล้วฝรั่งนั่งดูอยู่จ้ะทุกคน น่ารักมากห้องทุกคนดูสิว้าวเลยอ่ะ น่านอนน่าและที่สำคัญคือโรตีฟาริดา นะฮะมัตตบะนี่คือสูตรเฉพาะของโรตีฟาริดาจ้ะ นะฮะอันนี้คือเดี๋ยวต้องทานอันนี้คือชาเย็นของเขาจริงๆมีข้าวหมกด้วยเรามาสี่ทุ่มแล้วร้านเขากำลังจะปิดก็เลยอ่าสั่งมาทานที่โรงแรมเลยค่ะทุกคนจะจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศทุกคน นะฮะทุกคนดูสิ ว้ายสุดยอดมากเลยทุกคนนะฮะสุดยอดสุดยอดจริงๆทุกคนดูสิ ว้ายดูสิ เลิศมากเลยอ่ะโรงแรมก็เลิศออกไปปากซอยไม่กี่ก้าวก็เป็นโรตีฟาริดา นะฮะชาโรตีจ้ะทุกคนฟาริดาชาแล้วก็โรตีอ่ะทุกคนลองดูสิเนี่ยโอ้ตายแล้วเดี๋ยวขอดื่มก่อน อืม หอมทุกคน เอาแต่พูดต้องกินดูจ้ะ นี่คือโรตีมัตตบะจะมีน้ำจิ้มแบบนี้นะทุกคน แล้วก็นี่โรตีธรรมดาของฟาริดาสูตรเฉพาะพิเศษทุกคน เขาร่ำลือว่าดังมากจริงๆมีหลายสาขานะที่ชลบุรีก็มีนะ อยู่ที่ไหนลองเช็คเอาเองจ้ะหาใน map เอาในปักหมุดเอาจ้ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคนน่าทานมากทุกคนเดี๋ยวขอทานเป็นตัวอย่างนะ ทุกคน ต้องทานเป็นตัวอย่างนี่สี่ทุ่มแล้วจะอ้วนไหมทุกคน นะเบาๆจ้ะทุกคน อ่าป้อน อืม อากาศอร่อยมาก อืม เบาๆจ้ะวิ อืมอร่อย อร่อยมาก ดูสระว่ายน้ำไปด้วยทุกคนเผื่อมีใครลงว่ายฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องนะทุกคนชั้นล่างก็จะ ลงสระได้ง่ายแต่คือชั้นบนจะต้องกระโดดลงไประวังหน่อยทุกคน อืม ขอบอก ไม่เคยกินโรตีมัตตบะเป็นนะ แต่อันนี้กินปั๊บแบบชื่นเลยอะชื่นเลยอะ ชื่นคอชื่นปากชื่นใจเลยอะกลิ่นของน้ำจิ้มมัน มันมันแบบอร่อย มันเข้ากันอะทุกคน อืม อืม อันนี้เป็น อืม พอกินอันนี้แล้วเรารู้สึกอยากจะต่อไปเลยอะมาสลับเป็นแบบนี้แล้วมันจะกลายเป็นยังไงอยู่เนาะ อืมอันนี้ก็จะเป็น โรตี สูตรเฉพาะของฟาริดาชาชักจ้ะร้านเขานี่ น่านั่งมากนะฮะ แล้วก็อร่อยนะเขาบอกว่าโรตีอร่อยมากเครื่องดื่มเครื่องดื่มเย็นมีหมดเลยจ้ะทุกคน ดูสิ เนี่ยนมดูสีนมก็รู้แล้วว่ามันจะต้องแบบมีอะไรพิเศษ อืมหอมกล้วยหอมลูกชิดด้วยทุกคน ก็ใส่ลูกชิดข้าวโพดด้วย อืม อร่อย อืม อร่อยมากทุกคน อืมแล้วจะกิน จะจะไม่ห่วงอ้วนได้ยังไงดูสิมันอร่อยแบบนี้อ่ะ ดูมะพงมะพร้าวอยู่ในนี้หมดเลยทุกคน นี่มินิบาร์ของโรงแรมก็มีนะ ทุกคนมินิบาร์ นะฮะนี่เตียงนอนนะทุกคนแล้วทีวีห้องน่านอนมากจะบอกอะไรให้ไปอ่านในรีวิวคนที่มาพักในโรงแรมเนี่ยบอกว่าห้องแคบแคบที่ไหน เนี่ยห้องกว้างกำลังดีด้วย มาพักสองคนสองเนี่ยมันบอกว่าแคบ แล้วห้องน้ำก็สะอาดมันบอกว่าพื้นของโรงในห้องน้ำเนี่ยอาบแล้วมันเจิ่งนองถามหน่อยว่าโรงแรมดีๆแบบเนี้ยดูสิเนี่ยมันมีต่างระดับอยู่ทุกคน นะมึงอาบยังไงให้เจิ่งนองคนไทยนี่มันก็ complain นะทุกคนห้องห้องน่าอยู่แบบนี้เนี่ยมึงก็ยังจะ complain ว่าแคบบ้างแคบที่ไหนบ้าหรือเปล่ามึงจะให้ลูกมึงมาวิ่งเล่นสักยี่สิบคนหรือไงฮะจะให้กว้างอะไรเคยไปพักที่คลองสวนภูรีสอร์ทห้องก็ไม่ได้กว้างขนาดที่มันจะมาเล่น บาสเกตบอลในห้องนะแต่ทำไมเขาจัดห้องได้ลงตัวห้องนี้ก็ลงตัวที่นั่นนะยังอยากไปห้องเดิมเลยจะบอกให้คือคนไทยอย่าไปอ่านรีวิวมากนะทุกคนรีวิวบางประเภทแต่ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรมึงก็ไปสร้างรีสอร์ทอยู่เองนะถ้ามึงไปเที่ยวรีวิวเขาแล้วก็แบบว่าแหมอย่างนั้นอย่างนี้ ห้องดีๆแบบนี้ดูสิ ใช่ไหมมันซื้อได้ด้วยเงินเหรอถูกป่ะเงินราคาแบบเนี้ยรับรองหาที่ไหนไม่ได้นะคะไม่ได้แพงเลยหกเจ็ดร้อยใช่ไหมทุกคนแต่ห้องเนี่ยบางคนบอกว่าอุ๊ยราคาหกเจ็ดร้อยห้องน่าจะใหญ่กว่านี้ดูสิเนี่ยมึงจะเอาอะไรอีกถูกไหมทุกคนที่พูดกันตรงๆเลยนะเราบางทีเรารู้สึกแบบว่านี่มาเราก็ประทับใจแล้วอะมึงพอเรามาอ่านรีวิวนะบางทีแบบเกินไปไงแต่รู้ไหมในบรรดารีวิวงี่เง่าแบบเนี้ยเราก็จะเจอรีวิวที่ดีๆ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนจะชอบ ดังนั้นอย่าไปฟังไอ้รีวิวที่มันแบบประเภท ไม่สร้างสรรค์นะทุกคนแต่อร่อยมากมากินโรตีกันดีกว่าทุกคน อือหืออร่อยมาก และที่สำคัญนะ พนักงานตั้งแต่คำแรกพูดจาเป็นมิตรมาก บริการดีมาก นะมันสะท้อนให้เห็นถึงการเป็น จิตใจที่มีน้ำใจบริการไง แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วถูกปะทุกคน บริการดีมากอุยตายแล้วกินไม่ถูกเลยทีนี้พอกินสองอย่างสลับไปมาทุกคน งั้นเดี๋ยวต้องลงคลิปนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวขอดูดชาก่อน โรงแรมเลิศมาก ตอนนี้ต้องแบบหนึ่งในสามเลยอย่างหนึ่งในห้าเลย หนึ่งอันดับหนึ่งตอนนี้อยู่ในใจนะ คลองสวนภูรีสอร์ทที่อยุธยาที่ทุกคนต้องไปก่อนตาย แล้วก็ที่นี่ Retro Box แล้วอีกที่หนึ่งก็คือแลคอนนอนบายแลคอนนอนบายที่นคร ทุกคนต้องไปก่อนตาย เอาสามในดวงใจตอนนี้ก่อนนะ ส่วนโรงแรมก่อนนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งน้อยใจนะ ถือว่าก็ติดอันดับ top top เหมือนกันแต่สามอันเนี้ยมันเหมือนกับเราจำอะเราจำไม่ลืมนี่มามันแปลกตรงที่ว่ามีสระว่ายน้ำอยู่ อยู่หลังประตูเลยเนี่ยทุกคนยิ่งชั้นหนึ่งนะ ออกมาปั๊บก็จะเจอสระเลยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย รถมากนะ รถมากทุกคนเดี๋ยวเราโพสต์ก่อนนะ ทุกคน ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวจะเมมเต็มอีกเรารีบโพสต์ก่อนทุกคนจ๋ามากินโรตีเผื่อแล้วกันเนาะขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ